วันนี้มี2เรื่องครับ เรื่องที่1ก็คือเรื่องของการทำร้ายนักข่าว เรื่องที่2ก็คือเรื่องของลานพญานาค จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ วันนี้มีนักข่าวได้ยืนขอสัมภาษณ์ผมก็ได้ตอบไปตาม ข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ ผมคิดไปคิดมาว่าเอ๊ะจะพูดดีไหมก็ขออธิบายไปเลยดีกว่า นะครับ จะได้ไม่ต้องไปสื่อสารกันผิดๆนะครับ ทุกท่านครับวันนี้มี2คดี คดีลานพญานาคลุงพลกับทางยูทูบเบอร์ได้ปฏิเสธนะครับ ส่วนคดีเรื่องของการทำร้ายนักข่าว ซึ่งเป็นคดีที่ อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกายไม่เป็นอันตรายแก่กาย แต่เป็นอันตรายแก่จิตใจ แล้วก็ข่มขืนใจผู้อื่น นะครับ ซึ่งคดีทำร้ายนักข่าวนี้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ตอนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวผมก็ขอสงวนไว้ ว่าผมไม่อยากจะพูดถึงว่าวันนี้ลุงพลเขามาทำอะไรเกี่ยวกับคดีนี้แต่ตอนเช้า นะครับ ในตอนเช้านะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เจอศาล นะครับ จริงๆแล้วได้มีการหารือกันไปเรียบร้อยแล้วว่าคดี ที่ตบหลังนักข่าวกับดึงไมค์เนี่ยจริงๆลุงพลเองกับผมก็ได้คุยกันแล้วว่าวันนี้เราจะสารภาพมันจะเป็นประโยชน์กว่า เพราะ ตามรูปการรูปคดีแล้วที่ปรากฏสื่อปรากฏตามสื่อเนี่ยนะครับ ลุงพลเองได้มีการไปละเมิด นะครับในการไปตบหลังก็จริง นะครับไป ดึงไมค์จริง นะครับวันนี้ผมก็อธิบายเสริมไปให้กับนักข่าวเขาฟังอีกว่า คือคนเมื่ออยู่ในสภาวะกดดันตรงนั้นเนี่ยบางทีมันเกิดความโมโหบันดาลโทสะอะไรต่างๆนานาก็ได้มีการกระทำการอะไรไปโดยที่ขาดความยั้งคิด นะครับผมไม่เคยบอกว่าสิ่งที่ลุงพลไปตบหลังนักข่าวหรือดึงไมค์นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ลุงพลเองก็เข้าใจดี นะครับลุงพลเองเข้าใจดีทุกอย่างและศาลก็อธิบายให้ลุงพลฟังทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นหนทางเกี่ยวกับคดีเรื่องการทำร้ายนักข่าวนี้จึงมีการรับสารภาพ เพื่อขอความเมตตาต่อศาลในการลดหย่อนผ่อนโทษ ส่วนคดีลานพญานาคก็ปฏิเสธสู้ไป นะครับนะฮะวันนี้ผมไม่เคย เขาเรียกอะไรไม่เคยให้สัมภาษณ์สื่อนักข่าวนะครับว่า ลุงพลปฏิเสธสู้คดีนักข่าว สู้คดีทำร้ายนักข่าว มีการตีความกันไปเองอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับเมื่อกี้นี้ก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จนอนสักงีบหนึ่งตื่นขึ้นมาเอ้ยมันมีข่าวมาอย่างนี้ ก็เลยต้องใช้ช่องทางในการทำคลิปวิดีโอตัวนี้ในการชี้แจงไปเลยแล้วก็เห็นว่าไม่ได้เสียหายอะไร ความจริงย่อมเป็นความจริง นะครับทุกท่านต้องเข้าใจตามนี้นะฮะ นะครับตัวลุงพลเองในคดีทำร้ายนักข่าวเนี่ยได้มีการปรึกษาหารือกันแล้วแล้วก็ได้มีการ รับสารภาพนะครับ แล้วก็ได้ขอความเมตตาต่อศาลนะครับแล้วก็ได้มีการวางเงินเยียวยาไปตามสมควร นะครับซึ่ง ศาลเองท่านก็ให้ความเมตตาลุงพลอยู่นะครับ นะฮะแล้วก็รอฟังคำพิพากษาไปแค่นั้นเอง ทุกท่านครับอย่าสับสนนะฮะ นะครับอย่าสับสนกับการนำเสนอของสื่อบางช่อง ยูทูบเบอร์บางช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะ มันมีความคลาดเคลื่อน จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะไปพูดว่าลุงรับไม่รับอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับผมก็เลยบอกว่าผมขอสงวนนะผมไม่อยากจะพูดในบางอย่างที่ผมไม่อยากพูดก็ไม่อยากพูดตอนนั้นนะครับตอนที่ยืนสัมภาษณ์ อยู่ แต่หลังจากข่าวไปแบบนี้มันเกิดความคลาดเคลื่อนมันอาจจะเกิดความเสียหายกับหลายๆฝ่าย ผมเองจึงตัดสินใจออกมาพูดเลยครับว่าอ๋อโอเคคดีทำร้ายนักข่าวลุงพลให้การรับสารภาพไปตามสภาวะที่มันเกิดขึ้นตามข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้น การรับสารภาพเป็นประโยชน์ มากกว่า นะครับ ข้อหาที่ปรากฏอยู่ ทำร้ายร่างกายไม่เป็นอันตรายแก่กายแต่เป็นอันตรายแก่จิตใจ กับข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการหรือไม่กระทำการตรงนี้ นะครับ อัยการตำรวจเองได้พิจารณาแล้วว่า ข้อกล่าวหาของทางผู้เสียหายที่แจ้งความในครั้งแรกเป็นเรื่องของการพยายามชิงทรัพย์ ซึ่งมีบทลงโทษที่หนัก นะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับ ท่านก็พิจารณาแล้วว่าเป็นไม่สาหัส ไม่ถึงเป็นอันตรายแก่กายเป็นอันตรายแก่จิตใจอย่างเดียวก็ถือว่าทางอัยการได้มีการกลั่นกรองแล้ว ต้องขอบพระคุณจริงๆครับที่ได้มองเห็นถึงเจตนาของลุงพลที่ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปพยายามชิงทรัพย์คือไมโครโฟน นะครับไมโครโฟนของนักข่าวตรงที่ปรากฏในภาพในข่าว ก็เลยกลายมาเป็นข้อหา2ข้อหานี้ซึ่งก็เป็นข้อหาที่มีโทษไม่ได้หนักอะไร นะครับไม่ได้หนักอะไรนะครับทุกท่าน นะครับและผมก็ยังเชื่อมั่นว่า คดีนี้ศาลท่านคงจะปรับ นะครับเปรียบเทียบปรับนะครับแล้วอาจจะมีการรอลงอาญาหรือไม่อันนั้นต้องไปพิจารณาศาลท่านจะพิจารณาแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังทีเดียว เดี๋ยวค่อยแถลงข่าวทีเดียว นะครับเพียงแค่ลุงพลไม่ได้ไปโดนข้อหาพยายามชิงทรัพย์เนี่ยถือว่า ท่านอัยการได้ทำงานอย่างตรงไปตรงมาแล้ว ทางตำรวจทำงานตรงไปตรงมาแล้วเพราะเจตนามันไม่มี เจตนาชิงทรัพย์เนี่ยมันไม่มี ในการที่ไปดึงไมค์เนี่ยลุงพลก็บอกแล้วว่ามาจากช่องไหน นะครับแล้วก็การที่จะไปพยายามชิงทรัพย์บุคคลอื่นต่อหน้าเจ้าพนักงาน ต่อหน้าบุคคลนับร้อยเนี่ยนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ มันไม่ได้มีมูลเหตุจูงใจอะไร นะครับมันไม่ได้มีมูลเหตุจูงใจอะไรที่มันจะไปทำแบบนั้นนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีของนักข่าวซึ่งปรากฏ2ข้อหานี้ ผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วยนะครับ แล้วก็ ลุงพลได้รับการอธิบายจนเข้าใจแล้ว นะครับก็ได้มีการให้การรับสารภาพไปต่อศาล ซึ่งศาลเองก็ได้รับนะครับคำรับสารภาพแล้วก็จะไปพิจารณา นะครับอีกทีหนึ่งโดยรอฟังคำพิพากษาของศาลอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านโปรดเข้าใจตามนี้และ การออกสื่อบางสื่อที่บอกว่าลุงพลขอเจรจากับผู้เสียหาย ลุงพลต้องการขอให้ผู้เสียหายมายอมความนั้นจริงๆแล้วลุงพลไม่เคยพูด นักข่าวเพียงแต่ถามผมและผมก็บอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผม เห็นว่าคดีเหล่านี้เป็นคดีที่ไม่มีความร้ายแรงอะไรบางอย่างก็ถอนฟ้องได้อยาก จะเป็นสื่อกลางให้กับทางผู้เสียหายได้เจอกับลุงพลและ ให้มีการทำความเข้าใจกันเท่านั้นเองแล้วก็ขอให้นำความขอให้ใช้ความเมตตานำหน้า นะครับลุงพลไม่เคยพูดนะครับลุงพลไม่เคยมาขอว่า จะไปเจรจากับผู้เสียหายเพียงแต่ผมเองเสนอความคิดเห็นไป และถ้าหากทางผู้เสียหายเองเขายินดีผมก็เชื่อลุงพลก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ปฏิเสธครับ นะครับอะไรก็ตามที่ทำให้ลุงพลเนี่ย ไม่ต้องถูกคดีถูกดำเนินคดีผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี ทนายความที่ดีควรจะหาทางออกที่ดี ให้กับทางลูกความไม่ใช่ แนะนำให้ลูกความดึงดัน นะครับหรือพยายามที่จะดื้อรั้นในการต่อสู้คดีไป ทั้งที่เราเห็นอยู่แล้วว่าภาพมันออกไปอย่างนั้น นะครับภาพมันออกไปอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผมแนะนำว่าการรับสารภาพจะเป็นประโยชน์กว่าและศาลเองท่านก็พิจารณาแล้วว่าเรื่องนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงอะไรนะครับโทษจำคุกอันแรกก็เป็นระหุโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนอีกอันนึงก็จำคุกไม่เกิน3 ปี นะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ศาลสามารถพิพากษาได้ นะครับคดีก็เสร็จสิ้นไป1 เรื่อง2 เรื่อง นะฮะแล้วก็ ผมก็พูดถึงเรื่องของการเยียวยาว่าก็ถ้าเป็นต้องจำเป็นต้องมีการเยียวยาก็เยียวยากันไปตามสมควรครับ ผู้เสียหายจะรับหรือไม่รับก็ได้ จะมาเจรจาหรือไม่มาเจรจาก็ได้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวในฐานะที่ผมเป็นทนายความ วิชาชีพผมก็บอกว่าอะไรก็ตามที่มันพอจะลอมชอมกันได้ก็น่าจะคุยกันนะฮะแล้วก็บอกว่า ทั้งสองคนเนี้ยทั้งสองฝ่ายก็เป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การสื่อสารอะไรที่ออกไปของสื่อหรือยูทูบเบอร์บางคนอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับขอให้เข้าใจตามนี้ นะครับไม่ใช่เป็นความลับครับเพียงแต่ขี้เกียจพูด นะครับพูดทำไมล่ะครับตอนนั้นศาลยังไม่ลงบัลลังก์เลยครับตอนเช้า ถูกไหมฮะเกิดมันมีความเปลี่ยนแปลงกันขึ้นมาแล้วผมไปพูดก่อน นะครับเกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วผมไปพูดก่อนมันก็จะเสียหาย แต่ในเมื่อตอนที่ขึ้นบัลลังก์ศาลแล้วลุงพลเข้าใจแล้วลุงพลบอกว่าโอเค คดีทำร้ายนักข่าวขอให้การรับสารภาพ นะครับแล้วก็ศาลท่านก็จะให้ความเมตตาไปตามกฎหมายกำหนด อันนี้คือทางออกที่ดีที่สุดครับไม่ใช่ว่า ไปบอกให้ลุงรับสารภาพไม่ใช่เรื่องนี้ลุงตัดสินใจเองด้วย ลุงตัดสินใจโดยรับฟัง ข้อดีข้อเสีย นะครับเชื่อผมเถอะครับว่า คดีทำร้ายนักข่าวเนี่ยมันไม่ได้เป็นคดีที่รุนแรงอะไรแล้วก็ การไปต่อสู้คดีโดยที่ภาพมันออกไปอย่างนั้นอย่างชัดแจ้ง จะเป็นผลเสียกับลูกความผมมากกว่าการรับสารภาพ นะครับ